สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Live วันนี้เราอยู่กันในเกม King Arthur Legends Rise เหมือนเดิมเนาะ อ่าคลิปนี้นะครับเราจะมาดูอัปเดตนะครับ สรุปผลการโหวตนะครับคอนเทนต์ที่ผู้เล่นต้องการนะครับ ซึ่งเขาให้โหวตมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาสรุปแล้วนะครับว่า เราเราอ่ะอยากเล่นอะไรกันนะครับ ผลสรุปตามนี้เลยครับ คอนเทนต์ที่ผู้เล่นต้องการก่อนหน้านี้เนาะเขาให้ให้เราเข้าไปโหวตนะครับ แล้วก็จะเป็นของรางวัลก็ stamina หนึ่งร้อยนะครับ สรุปแล้วนะครับ Shadow Dungeon ได้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ขอเท้าความไปนิดนึงในส่วนของคอนเทนต์ที่เขาจะอัปเดตนะครับเขาบอกมาก่อนหน้านี้ประมาณวันที่ สี่ เมษายนนะครับ วันที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่ สิบ เมษายนนะครับ วันที่ สี่ เมษายนเขาประกาศว่าเขาจะมีคอนเทนต์ อีก สี่ คอนเทนต์แล้วก็ story นะครับ ซึ่งคลิกเข้าไปดูนี้ได้ เขาบอกว่าตอนนี้เขามีแผนการอัปเดต นะครับนี่ เป็น roadmap ของ เกมนี้ แต่ไม่ได้บอกวันนะว่าอะไรจะมาวันไหนนะครับ ซึ่งมี สี่ คอนเทนต์เนี่ยที่เขาให้โหวตเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คอนเทนต์สุดท้ายเลยก็คือ story เนื้อเรื่องใหม่นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยอีกอีกน่าจะอีกนานน่าจะไม่รู้ว่าน่าจะคล่อมตรงนี้หรือหลังจาก สี่ คอนเทนต์ที่เปิดแล้วนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่ สี่ Shadow Dungeon นะครับ ซึ่งมันจะเป็น ต่อสู้กับมอน แล้วก็ช่วยกันต่อสู้ ฟังแล้วน่าตื่นเต้นนะ เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะเป็นแบบเข้าไปสู้บอสหรือว่าเข้าไปลุยดันนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเปิดออกมานะครับ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปเอ่อเรามาไล่คอนเทนต์ที่ หนึ่ง เลยดีกว่า คอนเทนต์ที่หนึ่งนะครับเป็น Hall of Conquest ก็เขาบอกว่าจะมี สาม ดันอยู่ในนี้นะครับ รูปแบบจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยรู้อีกทีนะครับ แบบที่ สอง ก็คือ Arena ใหม่ครับ ปิดทุกอาทิตย์นะฮะตรงนี้ แล้วก็คอนเทนต์ที่สามเนี่ย Flame Force and Storm นะครับ ก็น่าจะไปต่อสู้กับมอนด้วย base ของอาวุธ น่าจะล็อกอาวุธอะ ผมว่าดันดันวันนี้ก็คือดันอาวุธ เฉพาะอาวุธลม ก็ตัวไหนก็ได้ลงอาวุธลมนี่ผมเดานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บอาวุธครบๆนะ ตอนนี้คงต้องเริ่มเก็บละนะครับ สุดท้ายที่บทชนะก็คือ Shadow Dungeon นะครับ ก็แล้วก็สุดท้ายหรือแต่ไม่ท้ายสุดก็น่าจะเป็น New Story ใหม่นะครับ เนาะโอเคนะครับ ก็สรุปนะ คอนเทนต์ที่น่าจะมาต่อเนื่องก็คือ Shadow Dungeon นะครับ แต่ว่าวันที่เขาไม่ประกาศนะครับ ก็ถ้าคนที่ยังเล่นอยู่ก็จะได้มีเป้าหมายที่จะเล่นต่อนะ ตอนนี้ก็เกมก็อยู่ในเกมแบบทรงๆนะครับ ก็ยังมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะก็ผู้เล่นเก่าก็ยังยังเล่นกันอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ก็จะมาทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย